ใต้แสงแดดอ่อนยามบ่ายถนนคอนกรีตเงียบงันจนได้ยินเสียงลมพัดผ่านใบไม้ เด็กหญิงตัวเล็กคนหนึ่งนั่งอยู่ข้างทางอ้อมแขนบางกอดแฝดสองแนบอกเสียงร้องไห้แผ่วเบาดังสลับกันเหมือนเสียงลมหายใจที่ขาดช่วงผิวถนนร้อนระอุฝุ่นทรายเกาะตามเสื้อผ้าที่ซีดจางดวงตาของเด็กหญิงแดงก่ำแววตาเหนื่อยล้าแต่ยังฝืนเข้มแข็ง รถหรูสีดำคันหนึ่งชะลอจอดเสียงเบรกดังตัดความเงียบชายในชุดสูทก้าวลงมา รองเท้าหนังเงางามตัดกับพื้นถนนสกปรกกลิ่นน้ำหอมราคาแพงลอยมากับลมตัดกับกลิ่นฝุ่นและเหงื่อของเด็กเขามองภาพตรงหน้าหัวใจเหมือนถูกบีบแน่นเด็กหญิงเงยหน้าขึ้นช้าๆดวงตาคู่นั้นสั่นไหว แฝดสองยังร้องไม่หยุดเสียงเล็กแหลมบาดหูชายในชุดสูทคุกเข่าลงความร้อนจากพื้นถนนแผ่ซ่านถึงเข่าเขาถามด้วยเสียงสั่นว่าทำไมถึงนั่งร้องไห้ตรงนี้เด็กหญิงสูดลมหายใจลึกอ้อมแขนกอดน้องแน่นขึ้นเธอพูดด้วยเสียงแหบแห้งคำพูดนั้นเบาจนแทบปลิวหายแต่กลับดังชัดในหัวใจของชายผู้นั้นทุกคำเหมือนค้อนทุบลงกลางอกมือของเขาสั่นระริกน้ำตาเอ่อขึ้นโดยไม่รู้ตัวผู้คนเริ่มมองมาจากไกลๆอากาศรอบตัวเหมือนหนักอึ้งเสียงร้องของแฝดสองค่อยๆแผ่วลงเหมือนรอคอยคำตอบจากผู้ใหญ่เด็กหญิงมองหน้าชายชุดสูทตรงๆสายตานิ่งจนทำให้เขาสถานเธอเอ่ยคำสุดท้ายด้วยน้ำเสียงจริงจังความจริงนั้นทำให้หัวใจของเขาแตกสลายน้ำตาไหลอาบแก้มชายในชุดสูทเขาเอื้อมมือออกไปอย่างช้าๆฝ่ามือหยุดค้างกลางอากาศขณะที่ความทรงจำอันเจ็บปวดเริ่มไหลบ่าเสียงลมหายใจของเขาขาดเป็นห้วงโลกทั้งใบเหมือนหยุดหมุนตรงจุดนั้น เด็กหญิงตัวเล็กยังคงมองเขาอย่างนิ่งสงบแฝดสองในอ้อมแขนเริ่มสงบลงเหมือนสัมผัสถึงความปลอดภัยเขาไม่รู้ว่าควรพูดอะไร คำพูดที่เตรียมไว้ทั้งหมดลืมเลือนหายไป เพียงแค่ความเงียบและสายตาของเธอทำให้เขารู้สึกถึงความเปราะบางของชีวิตลมพัดแรงขึ้นอีกครั้งปลิวเศษฝุ่นและใบไม้บนพื้นถนน เด็กหญิงเล็กเอียงหน้ามองท้องฟ้าเงาของต้นไม้ยาวเหยียดบนพื้นถนนร้อนเขาสะกดลมหายใจตัวเองแต่ใจกลับเต็มไปด้วยความสับสนและเจ็บปวดเด็กหญิงเอ่ยเสียงแผ่วคำพูดของเธอเหมือนมีแรงดึงดูดให้เขาเข้าใกล้ทุกคำทุกประโยคเต็มไปด้วยความจริงใจความอ่อนแอและความเข้มแข็งของเด็กผสมปนกันชายในชุดสูทยืนตัวแข็งแต่หัวใจกลับสั่นสะเทือนราวกับลูกเห็บตกลงบนกระจกแฝดสองเริ่มขยับตัวร้องไห้น้อยลงและมองชายคนนั้นด้วยสายตาใสบริสุทธิ์ความร้อนจากถนนแผ่ร้อนถึงเท้าแต่เขาไม่สนใจ ใจกลับถูกเธอกอดไว้แน่นๆยิ่งกว่าแขนใดๆผู้คนรอบตัวเริ่มเดินช้าๆหลายคนมองภาพนี้ด้วยความสงสัยและตื่นตาเขาก้าวเข้าไปใกล้เด็กหญิงแต่ยังไม่กล้าแตะตัวเธอ กลัวว่าความจริงที่เธอจะบอกจะทำลายเขามากกว่านี้เด็กหญิงเอียงคอดวงตาเปล่งประกายเหมือนน้ำค้างยามเช้าเสียงหัวใจของเขาเต้นแรงเหมือนกำลังแข่งกับเวลาในที่สุดเธอก็พูดอีกครั้งประโยคนั้นสั้นแต่หนักแน่นจนแทบทำให้เขาหยุดหายใจทุกคำเป็นเหมือนการเปิดเผยความลับที่ซ่อนอยู่ความจริงที่เขาไม่เคยคิดว่าจะได้ยินจากเด็กตัวเล็กคนนี้ชายในชุดสูททรุดตัวลง น้ำตาไหลรินไม่หยุดทั้งความเสียใจ ทั้งความสะเทือนใจ ทั้งความสำนึกผิดฝุ่นและลมพัดปกคลุมรอบตัวแต่เขาไม่สนใจเพราะโลกของเขาตอนนี้มีเพียงเด็กหญิงและแฝดสอง เด็กหญิงมองเขาอย่างสงบแต่สายตาเต็มไปด้วยความเข้าใจ เหมือนเธอรู้ว่าทุกสิ่งที่เขารู้สึกล้วนมาจากหัวใจจริงๆชายในชุดสูทคุกเข่าลงอีกครั้งอ้อมแขนของเขาเริ่มสั่น และความเจ็บปวดทั้งหมดรวมอยู่ในเสียงสะอื้นแฝดสองเงยหน้ามองเขาเหมือนพยายามสื่อสารบางสิ่งที่ไม่มีคำพูดเด็กหญิงกระซิบเบาๆคำพูดนั้นทำให้เขาแทบหมดแรงยืนและน้ำตาไหลรินไม่หยุดความเงียบกลับมาอีกครั้งแต่คราวนี้เต็มไปด้วยความหนักแน่นและความจริงที่ไม่อาจลบเลือนชายในชุดสูทเอามือกุมหัวใจและรู้ว่าโลกของเขาเปลี่ยนไปตลอดกาลแสงแดดยามบ่ายเริ่มอ่อนลง เงาต้นไม้ทอดยาวบนพื้นถนน เหมือนกำลังปกป้องเด็กหญิงและแฝดสองไว้เด็กหญิงยังคงนั่งแนบแฝดสอง สายตาไม่ละจากเขาเหมือนเธอรอคอยให้เขาเข้าใจทุกสิ่งน้ำตาไหลลงมาที่เสื้อสูทแต่เขาไม่สนใจความเปื้อนเพราะสิ่งที่อยู่ตรงหน้ามีค่ามากกว่าสิ่งใดในโลกนี้เสียงหัวใจของเขาและเธอเริ่มสอดประสานกันความเจ็บปวดความเสียใจและความหวัง รวมเป็นหนึ่งเดียวและในจังหวะนั้นทุกอย่างรอบตัวดูเหมือนหยุดหมุนเหลือเพียงเด็กหญิงแฝดสองและชายในชุดสูทกับความจริงที่เปิดเผยจนทำให้หัวใจแตกสลาย ชายในชุดสูทยังคงนั่งก้มหน้าน้ำตาไหลไม่หยุดแต่ความรู้สึกในใจกลับชัดเจนกว่าเดิมเด็กหญิงตัวเล็กค่อยๆยื่นมือไปหาเขานิ้วเล็กๆสัมผัสมือใหญ่ของเขาความอบอุ่นที่เรียบง่ายทำให้หัวใจเขาเย็นลงเล็กน้อยแฝดสองเริ่มนิ่งเสียงสะอื้นลดลงเหลือเพียงเสียงหายใจแผ่วเบาเขายกมือขึ้นลูบศีรษะเด็กหญิง และรู้สึกถึงความบอบบางแต่ก็เต็มไปด้วยความเข้มแข็งอย่างไม่น่าเชื่อฝุ่นบนถนนปะปนกับแสงแดดยามเย็นทำให้ภาพตรงหน้าเหมือนภาพวาดที่เศร้าแต่สวยงามชายในชุดสูทเริ่มพูดออกมาเสียงสั่นเครือแต่จริงใจ เขาขอโทษ ขอโทษที่ไม่เคยเห็นความเจ็บปวดของพวกเธอ ขอโทษที่ทำให้โลกของเด็กหญิงเต็มไปด้วยความทุกข์ เด็กหญิงเพียงพยักหน้า น้ำตาเธอเริ่มลดลง และแฝดสองก็เอียงหัวมองเขา เหมือนเข้าใจคำพูดนั้น อากาศรอบตัวเริ่มเย็นลง เสียงลมพัดผ่านกิ่งไม้ ทำให้ใบไม้สั่นไหว เหมือนโลกกำลังหายใจพร้อมกับพวกเขา ชายในชุดสูทยกมืออีกครั้ง คราวนี้เพื่อโอบแฝดสอง เบาๆ ระมัดระวัง แต่หัวใจเต็มไปด้วยความรักและเสียใจ เด็กหญิงมองเขา รอยยิ้มเล็กๆปรากฏบนใบหน้า รอยยิ้มนั้นเหมือนแสงสว่างในความมืด ทำให้เขารู้สึกถึงความหวังครั้งแรกในเวลานาน เสียงสะอื้นค่อยๆลดลง ถนนกลับมาเงียบสงบ เพียงแต่ความทรงจำและความรู้สึกกลับหนักแน่นและชัดเจนกว่าเดิม ชายในชุดสูทยกมือปาดน้ำตา มองเด็กหญิงและแฝดสอง และรู้ว่าคำพูดของเธอ เปลี่ยนทุกสิ่งในใจเขา เขาค่อยๆลุกขึ้น พร้อมกับอ้อมแขนที่โอบเด็กทั้งสาม ฝุ่นถนนและแสงแดดไม่สามารถทำให้เขาสะดุด เพราะหัวใจเต็มไปด้วยความเข้มแข็งใหม่ เด็กหญิงกอดเขาแน่นขึ้น แฝดสองยิ้มเล็กน้อย เหมือนรู้ว่าความเจ็บปวดที่ผ่านมากำลังค่อยๆถูกเยียวยา ชายในชุดสูทสูดลมหายใจลึก และรู้สึกถึงความเย็นของลม แต่ภายในหัวใจกลับอบอุ่นที่สุด เหมือนพบแสงสว่างในความมืดมิด พวกเขายืนอยู่ตรงถนนเงียบ รอคอยเพียงก้าวต่อไป แต่ทุกคนรู้ว่าชีวิตหลังจากนี้จะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป ฝุ่นค่อยๆจางลง เสียงลมหายใจของเด็กหญิงและแฝดสอง กลายเป็นจังหวะเดียวกับหัวใจของเขา ชายในชุดสูทยกมืออีกครั้ง คราวนี้เพื่อปกป้อง เพื่อสัญญา และเพื่อบอกว่าเขาจะอยู่เคียงข้างพวกเธอ เด็กหญิงยิ้มอย่างเต็มใจ แฝดสองเอียงหน้าเข้าหาเขา และถนนที่เคยเย็นชา ตอนนี้เต็มไปด้วยความอบอุ่น เหมือนโลกทั้งใบกำลังโอบกอดพวกเขา เสียงลมหายใจแสงแดดและฝุ่น ทั้งหมดรวมกันเป็นความทรงจำที่ไม่อาจลืม ชายในชุดสูทรู้ว่านี่คือจุดเริ่มต้นของชีวิตใหม่ ที่เต็มไปด้วยความเจ็บปวด แต่ก็เต็มไปด้วยความหวังและความรัก ชายในชุดสูทยังคงยืนตรงกลางถนน สายลมพัดผมของเขาเบาๆ แต่ใจกลับสั่นสะท้านราวกับพายุ เด็กหญิงตัวเล็กยังคงกอดแฝดสองแน่น สายตาใสซื่อของเธอมองเขาอย่างเข้าใจ ราวกับสามารถมองทะลุทุกความคิดและความรู้สึก ชายในชุดสูทก้าวเดินช้าๆ ทุกฝีก้าวเต็มไปด้วยความระมัดระวัง แต่หัวใจเขาเต้นแรงด้วยความหวาดกลัวและความอบอุ่นปนกัน ฝุ่นค่อยๆลอยขึ้นตามแรงก้าว ดวงอาทิตย์เริ่มลดระดับ สีทองของแสงสะท้อนบนพื้นถนนทำให้ภาพตรงหน้าดูเหมือนภาพวาด เด็กหญิงพูดเสียงเบา แต่คำพูดนั้นชัดเจนและทรงพลัง เธอบอกเขาว่า อย่าทิ้งเราไปไหนอีกนะ ชายในชุดสูทกลืนน้ำลาย ความรู้สึกของเขาเหมือนถูกฉีกออกเป็นชิ้นๆ เขารู้ว่าเขาเคยห่างจากความจริงไปนานเกินไป แฝดสองเริ่มยิ้มเล็กๆ เหมือนสัมผัสได้ถึงความรักที่กำลังแผ่ซ่านจากชายคนนี้ เขานั่งลงบนพื้นถนน โอบเด็กหญิงและแฝดสองไว้ในอ้อมแขน ความอบอุ่นเล็กๆจากร่างกายของเด็กๆ ทำให้เขารู้สึกถึงความหมายของชีวิต รอบตัวพวกเขาเงียบสงัด เพียงเสียงลมพัดและใบไม้สั่นไหว แต่ภายในใจชายชุดสูทเต็มไปด้วยความปั่นป่วน ความเสียใจ ความสำนึกผิด และความหวัง เขากลืนน้ำตาอีกครั้ง แต่คราวนี้น้ำตาไม่ได้เพียงเจ็บปวด มันเป็นน้ำตาของการเริ่มต้นใหม่ น้ำตาของการให้อภัย น้ำตาของความรักที่แท้จริง เด็กหญิงกระซิบเบาๆ คำพูดนั้นเหมือนสะกิดหัวใจเขา ทำให้เขารู้ว่า ความรับผิดชอบไม่ได้เป็นภาระ แต่เป็นความเชื่อมโยงระหว่างหัวใจสองดวง ชายในชุดสูทยกมือขึ้นลูบหัวเด็กหญิง ความรู้สึกเจ็บปวดในอดีตค่อยๆจางลง แทนที่ด้วยความอบอุ่น และความตั้งใจว่าจะไม่ปล่อยมือพวกเธออีก แสงแดดเริ่มจางลง เงาของต้นไม้ทอดยาวขึ้น เหมือนโอบกอดเด็กหญิงและแฝดสองไว้ ทำให้เขารู้สึกปลอดภัย แม้โลกภายนอกยังคงโหดร้าย เด็กหญิงค่อยๆปล่อยมือจากเขา แต่สายตาไม่ละจากเขา แฝดสองเอียงหัวเข้าหาเขา ราวกับส่งสัญญาณให้เขารู้ ว่าพวกเขาเชื่อใจเขาเต็มหัวใจ ชายในชุดสูทลุกขึ้น ฝุ่นจากพื้นติดตามเสื้อและรองเท้า แต่เขาไม่สนใจ เพราะทุกสิ่งที่อยู่ตรงหน้า มีค่ามากกว่าสิ่งใดในโลกนี้ เขาก้าวออกไปจากถนน เด็กหญิงและแฝดสองตามหลังอย่างเชื่องช้าแต่มั่นคง เสียงหัวใจของพวกเขาสามดวง เต้นเป็นจังหวะเดียวกัน ความเจ็บปวดความเสียใจและความทรงจำ ค่อยๆถูกเยียวยา และแทนที่ด้วยความหวัง ความรัก และความเข้มแข็ง โลกภายนอกยังคงหมุนต่อไป แต่ตอนนี้ชายในชุดสูทไม่ใช่ชายที่ว่างเปล่าอีกแล้ว เขาได้พบสิ่งที่แท้จริงในชีวิต และพร้อมจะปกป้องพวกเธอ ไม่ว่าทางข้างหน้าจะยากลำบากเพียงใด เสียงลมพัด ใบไม้สั่นไหว และถนนเงียบสงัด แต่ความสัมพันธ์ที่เพิ่งเริ่ม แข็งแรงพอที่จะทนทุกพายุ ชายในชุดสูทยิ้มครั้งแรกหลังน้ำตาไหล เด็กหญิงยิ้มตอบ แฝดสองหัวเราะเล็กน้อย และแสงสุดท้ายของวัน เหมือนส่องลงบนพวกเขา เป็นสัญลักษณ์ของชีวิตใหม่ ที่เริ่มต้นอย่างเต็มใจและไม่หวั่นกลัว ชายในชุดสูทยังคงเดินเคียงข้างเด็กหญิงและแฝดสอง เสียงฝีเท้าของพวกเขาดังเป็นจังหวะเดียวกับหัวใจ ถนนเงียบสงัด แสงทองของตะวันลับขอบฟ้าทำให้เงาพวกเขายาวเหยียด ทุกย่างก้าวเต็มไปด้วยความระมัดระวัง แต่ก็เต็มไปด้วยความมั่นใจ เด็กหญิงตัวเล็กเอียงคอมองเขา ดวงตาใสสะอาดเหมือนน้ำค้าง และรอยยิ้มเล็กๆของเธอ เหมือนบอกเขาว่า เราจะอยู่ด้วยกันไม่ต้องกลัวอะไรอีกแล้ว แฝดสองกอดตัวเองแน่น แต่เริ่มค่อยๆวางมือบนไหล่ชายชุดสูท รับรู้ถึงความอบอุ่นที่ไม่เคยมีมาก่อน เขากลืนน้ำลาย ความเจ็บปวดที่ซ่อนอยู่ในใจค่อยๆจางลง แทนที่ด้วยความรู้สึกใหม่ ความรู้สึกของความรับผิดชอบ และความรักที่ลึกซึ้ง สายลมเย็นเริ่มพัดเข้ามา กลิ่นดินและใบไม้ชื้นโชยมากับลม ทำให้เขารู้สึกเหมือนโลกกำลังโอบกอดพวกเขาไว้ ชายในชุดสูทพูดเบาๆ คำพูดนั้นไม่ยาว แต่เต็มไปด้วยความจริงใจ เราจะไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลังอีก เด็กหญิงพยักหน้า รอยยิ้มของเธอส่องสว่างกว่าแสงสุดท้ายของวัน แฝดสองมองเขาด้วยดวงตาที่เปล่งประกาย เต็มไปด้วยความเชื่อใจ พวกเขาเดินต่อไป ผ่านถนนที่เคยร้อนระอุ ผ่านซอยที่เคยเต็มไปด้วยฝุ่นและความเศร้า แต่ตอนนี้ทุกสิ่งกลับเต็มไปด้วยความหวัง ชายในชุดสูทค่อยๆหยุด มองรอบตัว เห็นแสงไฟจากบ้านเรือนใกล้เคียง ได้ยินเสียงเด็กๆเล่นอยู่ไกลๆ โลกยังคงหมุนต่อไป แต่หัวใจเขากลับสงบและเต็มอิ่ม เด็กหญิงยืนใกล้เขา แฝดสองยิ้มอย่างสบายใจ และชายในชุดสูทรู้ว่า แม้ทางข้างหน้าจะไม่ง่าย แต่พวกเขาจะผ่านมันไปด้วยกัน แสงสุดท้ายของวันค่อยๆลับฟ้า เงาของพวกเขายาวขึ้น แต่ไม่เหมือนก่อนหน้านี้ คราวนี้เป็นเงาของความเข้มแข็ง ความรัก และความหวัง ชายในชุดสูทหันมองเด็กหญิง น้ำตาไหลอีกครั้ง แต่คราวนี้เป็นน้ำตาของความสุข ความสงบ และความเข้าใจในสิ่งที่แท้จริงของชีวิต เด็กหญิงยื่นมือไปจับมือเขา แฝดสองเอียงหัวเข้าหา และพวกเขาก้าวเดินไปด้วยกัน ในโลกที่เต็มไปด้วยความไม่แน่นอน แต่หัวใจของทั้งสามเต็มไปด้วยความมั่นคง ความรัก และการให้อภัย เสียงลม เสียงฝีเท้า และเสียงหัวใจของพวกเขา ประสานกันเป็นบทเพลงเงียบสงัด บทเพลงของชีวิตใหม่ ที่เต็มไปด้วยความอบอุ่นและความหวัง พวกเขาไม่รีบเดิน แต่ละก้าวเต็มไปด้วยความระมัดระวัง เต็มไปด้วยการสังเกต เต็มไปด้วยความห่วงใย ชายในชุดสูทเอ่ยเสียงแผ่ว ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นเราจะอยู่ด้วยกันเสมอ เด็กหญิงยิ้มกว้าง แฝดสองหัวเราะเบาๆ และทุกอย่างรอบตัวเหมือนหยุดนิ่ง เพื่อยืนยันคำสัญญาที่ไม่จำเป็นต้องพูด เพราะหัวใจของพวกเขาเข้าใจกันแล้ว ฝุ่นละอองในอากาศ แสงไฟและเงาต้นไม้ ทุกสิ่งเหมือนเป็นพยาน ของการเริ่มต้นใหม่ ของชีวิตที่ไม่ยอมแพ้ และของความรักที่แท้จริง ชายในชุดสูทโอบเด็กหญิงและแฝดสองแน่น หัวใจเต้นเป็นจังหวะเดียวกับพวกเขา และเขารู้ว่าชีวิตนี้แม้จะเต็มไปด้วยความเจ็บปวด ก็เต็มไปด้วยความหวัง และความรักที่จะไม่สิ้นสุด ค่ำคืนเริ่มคลี่คลุมท้องฟ้า แสงสุดท้ายของวันค่อยๆเลือนหายไป แต่ถนนที่พวกเขาเดินผ่าน ยังคงเต็มไปด้วยความทรงจำและความอบอุ่น ชายในชุดสูทนั่งลงใต้ต้นไม้ใหญ่ เด็กหญิงและแฝดสองนั่งอยู่ข้างเขา อ้อมแขนของเขาโอบกอดพวกเธออย่างมั่นคง และพวกเธอรู้สึกถึงความปลอดภัยครั้งแรกในชีวิต ลมเย็นพัดผ่าน เสียงใบไม้กระทบกันเบาๆ เหมือนโลกกำลังเอื้อมมือโอบกอดพวกเขาไว้ เด็กหญิงกระซิบเสียงแผ่ว ขอบคุณที่อยู่กับเรา คำพูดนั้นเต็มไปด้วยความจริงใจ และความรักที่ไม่ต้องการคำตอบ ชายในชุดสูทยิ้ม น้ำตาแห้งไปแล้ว แทนที่ด้วยความสงบและความเข้าใจ ว่าแม้ชีวิตจะเต็มไปด้วยความเจ็บปวด แต่ความรักและความผูกพันสามารถเยียวยาทุกสิ่งได้ แฝดสองเอียงหัวเข้าหาเขา และหัวเราะเบาๆอย่างเป็นสุข เสียงหัวเราะนั้นดังก้องในใจเขา ทำให้เขารู้สึกว่าทุกความเจ็บปวดที่ผ่านมา มีความหมาย พวกเขานั่งอยู่ใต้ต้นไม้ ชมแสงดาวที่เริ่มปรากฏบนท้องฟ้า โลกภายนอกยังคงหมุนต่อไป แต่ตอนนี้หัวใจของพวกเขา เต็มไปด้วยความสงบความหวัง และความรักที่ไม่สิ้นสุด ชายในชุดสูทกุมมือเด็กหญิงและแฝดสอง ทั้งสามหัวเราะและยิ้มไปพร้อมกัน แสงดาวสะท้อนในดวงตา เหมือนสัญญาว่าพรุ่งนี้จะดีขึ้น และบนถนนที่เคยเต็มไปด้วยความเจ็บปวด ตอนนี้มีเพียงความอบอุ่น และเสียงหัวใจที่เต้นสอดประสาน เป็นบทสรุปของเรื่องราว ที่แม้เริ่มจากน้ำตา แต่จบลงด้วยความรัก ความเข้าใจ และชีวิตใหม่ที่งดงาม พวกเขาลุกขึ้น เดินต่อไปด้วยกัน ใต้แสงดาวอันอบอุ่น และหัวใจทุกดวงเต็มไปด้วยความหวัง เหมือนโลกทั้งใบยืนยันว่าสิ่งที่แท้จริงยังอยู่ ความรัก ความผูกพัน และความเข้มแข็งที่ไม่เคยสูญสิ้น จบ นี่คือฮุกสำหรับวิดีโอ YouTube ของคุณในภาษาไทย ที่เต็มไปด้วยความดึงดูดความลึกลับ และกระตุ้นความอยากรู้ของผู้ชม ฮุกสำหรับเริ่มวิดีโอเศร้า คุณเคยเห็นเด็กตัวเล็กอุ้มแฝดสองนั่งร้องไห้ข้างถนนไหม เธอร้องไห้อย่างเจ็บปวด แต่สิ่งที่เธอพูดต่อหน้าชายชุดสูททำให้เขาทั้งน้ำตา เรื่องราวนี้ไม่เหมือนใคร ทุกคำพูดทุกการกระทำจะทำให้คุณรู้สึกสะเทือนใจ และตั้งคำถามว่าถ้าเป็นคุณ คุณจะทำอย่างไร เตรียมใจไว้ เรื่องราวนี้จะพาคุณผ่านความเศร้าความเสียใจ และความจริงที่ไม่คาดคิด จนคุณไม่อยากละสายตาไปจากหน้าจอ ถ้าคุณต้องการฉันสามารถเขียนฮุกเวอร์ชั่นสั้น และเวอร์ชั่นยาวพร้อมแทรกสลับกับเสียงดนตรี Suspense ให้เหมาะกับการเริ่มวิดีโอ YouTube แบบ Engaging ได้ด้วยเพื่อให้ผู้ชมดูจบจนถึงตอนท้าย คุณอยากให้ฉันทำเวอร์ชั่นนั้นด้วยไหม